สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการเจาะลึกของเราอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่หลายคนน่าจะสงสัยกันคือ ราคาของใน Temu เนี่ยค่ะทำไมมันถูกได้ขนาดนั้น
ใช่ครับ เห็นราคาแล้วแบบ เหลือเชื่อจริง ๆ นะครับ มันต้องมีอะไรเบื้องหลังแน่
นั่นสิคะ วันนี้เราเลยจะพาไปเจาะลึกเบื้องหลังกลยุทธ์สำคัญของเขาเลยค่ะ คือเรื่อง Dynamic Pricing หรือการตั้งราคาแบบไม่หยุดนิ่งที่เขาใช้ AI มาขับเคลื่อน
ๆ อือหือ
เราจะมาดูกันค่ะว่า AI ตัวนี้มันทำงานยังไง มีขั้นตอนอะไรบ้างที่เราพอจะแกะรอยได้จากข้อมูลที่มีอยู่
ครับผม ภารกิจวันนี้ก็คือทำความเข้าใจกลไกซับซ้อนอันนี้แหละครับว่า อะไรทำให้ Temu เสนอราคาที่มันดึงดูดใจได้ตลอดเวลาขนาดนี้
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเริ่มเลยนะคะ ขั้นตอนแรกที่ว่าเป็นการรวบรวมข้อมูลราคาคู่แข่งแบบเรียลไทม์อันนี้คือ AI มันทำงานยังไงคะ ต้องสแกนข้อมูลเยอะมากเลยสิ
ใช่เลยครับ คือ AI ของ Temu เนี่ยไม่ใช่แค่เช็คเป็นครั้งคราวนะครับ แต่มันทำงานตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ
โห ทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอคะ
ครับ ใช้สิ่งที่เรียกว่า automated scraping อะครับ เป็นเหมือนบอทที่คอยเข้าไปดึงข้อมูลราคาจากเว็บคู่แข่งใหญ่ ๆ อย่าง Amazon, Shein, Wish
ดึงแบบสดๆเลย
ใช่ครับ แบบ real time เลย แล้วก็เอาข้อมูลนั้นมาแยกแยะ เปรียบเทียบกับราคาสินค้าตัวเองทันที
อือฮึ
จุดสำคัญคือความเร็วและความต่อเนื่องนี่แหละครับ การมีข้อมูลคู่แข่งที่อัปเดตตลอดเวลาเนี่ย มันเป็นกุญแจเลยนะทำให้ Temu รู้ตัวเร็ว ปรับตัวทัน
เหมือนรู้เขารู้เราตลอดเวลาเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันคือการสร้างความได้เปรียบด้วยข้อมูลแบบวินาทีต่อวินาทีเลยก็ว่าได้
<laughs> แค่คิดว่าต้องประมวลผลข้อมูลเยอะขนาดนั้นตลอดเวลาก็น่าทึ่งแล้วค่ะ แต่นี่แค่ส่วนแรกใช่ไหมคะ ดูแต่คู่แข่งอย่างเดียวคงไม่ได้
ใช่ครับ ยังไม่พอต้องหันมาดูปัจจัยภายในของตัวเองด้วย อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ 2
ปัจจัยภายในนี่หมายถึงพวกต้นทุนอะไรแบบนี้เหรอคะ
ครับผม หลักๆก็คือต้นทุนการผลิตจริง ๆ ที่จ่ายให้โรงงานหรือซัพพลายเออร์แล้วก็พวกค่าขนส่งโลจิสติกทั้งหมดเลย
ตั้งแต่ส่งข้ามประเทศมาเลย
ใช่ครับ ตั้งแต่ต้นทางจนถึงค่าส่งในประเทศที่ไปถึงหน้าบ้านลูกค้านั่นแหละครับ AI ต้องเอามาคิดรวมหมด
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กัน คือเรื่องสต็อกสินค้าหรือสินค้าคงคลัง
สต็อกก็มีผลกับราคาด้วยเหรอคะ
มีครับ AI จะดูว่าสินค้าตัวไหนขายดี ของใกล้หมด อาจจะปรับราคาขึ้นนิดหน่อยได้ เพื่อทำกำไรเพิ่ม
อ๋อ เข้าใจละ
หรือกลับกันถ้าตัวไหนขายไม่ค่อยออก นอนนิ่งในสต็อกนานๆ ก็อาจจะลดราคาลงมาเพื่อกระตุ้นยอดขายระบายของออกไป
แสดงว่ามันไม่ใช่แค่กดราคาแข่งกันอย่างเดียว แต่เป็นการหาจุดที่สมดุลที่สุด
ใช่ครับ เป็นการ optimize คือหาจุดที่ลงตัวที่สุดระหว่างการแข่งราคากับการรักษาผลกำไรให้ได้ ซึ่งมันซับซ้อนมาก ต้องใช้ข้อมูลล่าสุดมาคำนวณตลอดเวลา
ฟังดูซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ พอมีข้อมูลครบทั้งข้างนอกคือคู่แข่ง ข้างในคือต้นทุนกับสต็อกแล้ว ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่ AI จะปรับราคาจริง ๆ แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม ขั้นตอนที่ 3 คือ การปรับราคาอัตโนมัติ หรือ automated price adjustments
อัตโนมัติเลย
ใช่ครับ พอ AI ประมวลผลข้อมูลทั้งหมดที่ว่ามาแล้ว มันก็จะตัดสินใจ แล้วก็สั่งปรับราคาบนหน้าเว็บหรือในแอปเลยแบบ real time จริง
เช่น สมมุติเจอว่าคู่แข่งลดราคาลง
ๆ AI ของ Temu ก็อาจจะปรับตามลงไปเลย ภายในไม่กี่นาที เพื่อให้ยังเป็นตัวเลือกที่ถูกที่สุดอยู่
เร็วมาก
ครับ หรืออย่างช่วงเทศกาลที่คนซื้อของเยอะๆ AI ก็อาจจะคำนวณแล้วว่า เออ ขึ้นราคาได้นิดหน่อยนะ โดยที่ยังดูน่าสนใจอยู่ ก็ทำได้เหมือนกัน
แล้วที่บอกว่าอาจจะแสดงราคาไม่เท่ากันให้แต่ละคนเห็น อันนี้จริงเหรอคะ
มีความเป็นไปได้สูงครับ เรียกว่า personalized pricing หรือการตั้งราคาเฉพาะบุคคล
โห ทำได้ยังไงคะ
AI อาจจะวิเคราะห์จากประวัติการซื้อเก่าๆ ของเรา ความสนใจ สินค้าที่เราชอบกดเข้าไปดูบ่อยๆ หรือแม้แต่พฤติกรรมการคลิกในแอป เพื่อเสนอราคาที่คิดว่าน่าจะจูงใจลูกค้าคนนั้นมากที่สุดครับ
อย่างนี้นี่เอง แปลว่าราคาบน Temu นี่มันไม่ใช่ตัวเลขตายตัวเลย แต่เปลี่ยนตลอดเวลาตามข้อมูลที่ AI ได้รับมา
ถูกต้องครับ การตัดสินใจเรื่องราคาของเขาเนี่ยเป็น data driven จริง ๆ คือขับเคลื่อนด้วยข้อมูล ไม่ใช่ความรู้สึกหรือการเดาของคนเลย
อืม
มันคือการวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาล เพื่อหาจุดที่ดีที่สุดณเวลานั้นๆทำให้เขาแข่งขันได้แม่นยำ แล้วก็ตอบสนองตลาดได้เร็วกว่าคนอื่นมาก ๆ
สรุปการเจาะลึกของเราวันนี้ก็คือกลยุทธ์ Dynamic Pricing ของ Temu นี้มันมี 3 กลไกหลักๆ เลยนะคะ คือใช้ AI สอดส่องราคาคู่แข่งตลอดเวลา แล้วก็เอาปัจจัยภายในอย่างต้นทุนกับสต็อกมาคำนวณอย่างละเอียด สุดท้ายคือปรับราคาอัตโนมัติแบบ Real Time ที่อาจจะต่างกันไปในแต่ละคนด้วยซ้ำ
ใช่เลยครับ ความได้เปรียบที่น่าทึ่งของ Temu เนี่ย ส่วนสำคัญมันมาจากระบบการตั้งราคาที่ซับซ้อนแบบนี้แหละครับ ที่ใช้ข้อมูลขับเคลื่อน แล้วก็ทำงานอัตโนมัติเกือบทั้งหมดทำให้เขาเสนอราคาที่ใช่ในเวลาที่ใช่ได้เสมอ
ฟังแล้วก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในอนาคตที่ AI มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เข้ามามีบทบาทกำหนดราคาสินค้าแบบนี้กันมากขึ้น มันจะเปลี่ยนพฤติกรรมการซื้อของเราไปขนาดไหน แล้วการแข่งขันในตลาดอีคอมเมิร์ซโดยรวมมันจะเป็นยังไงต่อไปในระยะยาว
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ต้องคอยติดตามดูกันต่อไปยาวๆเลยครับ